อันนี้ก็ลากกลับมาเสร็จแล้ววันก่อนก็เอาไปซ่อมที่ศูนย์ซ่อมศรีราชา ไปพร้อมแคร่ล้อมี ปึ้งโอ้โห หัวรถจักรมารับ รถขบวนเจ็ดสองหกแล้วนะครับ อัสตอมสี่สองสองแปด ตู้สินค้า จอดรออยู่แล้ว หัวรถจักรวิ่งกลับมาแล้วนะครับไป สับ รางอยู่ที่สะพานดำ แล้วก็วิ่งกลับมาที่ชานชาลาสาม ตอนเข้ามานี่เข้าชานชาลาสอง แล้วทีนี้วิ่งกลับมาชานชาลาสามครับ รถก็จอดอยู่ที่ชุมทางบางซื่อ ขบวนนี้ก็จากท่าม่วงกาญจนบุรี ปลายทาง ไอ ซี ดี ลาดกระบัง อัสตอมสี่สองสองแปดกำลัง เคลื่อนมาช้าๆ หลังจากพ่วงแล้วน่าจะยังไม่ออก พอจะน่าจะวิ่งตามหลังขบวนสองหกสองที่มาจากหัวหิน ก็กำลังจะเข้ามาที่บางซื่อเหมือนกัน สองหกสองน่าจะออกไปก่อนแล้วขบวนนี้ค่อยตามหลังไป มาแล้วนะ เคลื่อนมาช้าๆ กลางคืนนะ ภาพก็จะมัวมัวเบลอๆหน่อย ปึ้ง โอ้โห พอทำการพ่วงสำเร็จนะครับ แล้วก็ต่อท่อลม เป็นนั้นเรียบร้อย น่าจะมีปัญหาอะไรสักอย่างนะครับ ต้องลงมาดูด้วยกัน นี่เจ้าหน้าที่ยังเช็คอยู่ ขบวนสองหกสอง น่าจะใช่แล้วครับมาแล้วนู่นน่ะ เห็นแสงไฟมาแล้ว ส่วนทางนี้ครับกำลังใช้ค้อนใช้อะไรทุบอยู่ ขบวนสองหกสอง วันนี้น่าจะเป็นรถดีเซลรางนะครับมาจากหัวหิน กำลังเข้าสู่ชานชาลาที่สอง ขบวนสองหกสอง ออกมาแล้วนะฮะ ปลายทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพงครับ ในส่วนของชานชาลาหนึ่ง มีรถดีเซลรางเข้ามาน่าจะเป็นขบวนสอง หนึ่งศูนย์ จากบ้านตากรีแต่ว่า ต้องรอรถ สองหกสองไปก่อน ขบวนนี้จึงจะตามหลังไป ส่วนรถขบวนเจ็ดสองหกนั้นยัง จอดรออยู่ ขบวนนั้นน่าจะพ่วงได้เรียบร้อยแล้วมั้ง ตอนนี้ขบวนสองหนึ่งศูนย์นะครับได้เวลาออกแล้ว อ้าว อันนี้เป็นหัวหินแทน อ้าว เมื่อครู่เป็น สองหนึ่งศูนย์ <laughs> ไม่ได้ดูป้งดูป้ายเลย อ๋อ หัวหินมาชานหนึ่งแทน ส่วนสองหนึ่งศูนย์มาชานสอง เมื่อกี้ฟังวิทยุบอกว่ารถหัวหินจะเข้า แล้วก็มาชานนี้เลย ก็เลยนึกว่าเป็นไอ้นี่ เราก็ไม่ได้ดูป้ายนะฮะ เสียงมันก็ดังไม่ได้ฟังอะไรเลย ผิดนะครับทั้งคู่เลย นี่คือรถหัวหินครับ ที่ไปก่อนหน้านั้นเป็นรถจากบ้านตาคลี โอ้ ตายตายตาย เอาละครับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อย รายงาน ขณะนี้สองทุ่ม กว่าแล้วนะครับ สองทุ่มน่าจะสี่สิบได้แล้ว รถเคลื่อนตัวแล้วครับ แหมคนก็เดิน เอื่อยๆ รถเคลื่อนไปนิดนึง แต่ไม่ได้ออก สงสัยไม่ออก
ไม่ได้ ผมไม่เชื่อครับ
เปิดไฟแล้วครับ อ่า ต่อไม่ได้ ท่อลมเสียหรืออะไรวะ น่าจะรอหัวใหม่มาเปลี่ยนนะครับ จุดนี้ครับที่เขาพ่วงไม่ได้เห็นเขาตีตี สับๆกันอยู่ หรือว่าตรงนี้มันไม่หลุดก็ไม่รู้นะฮะ น่าจะถอดตรงนี้ไม่ออกหรือเปล่าไม่รู้ แล้วรถก็ถอดออกไปแล้วครับ ก็ในส่วนของขอน่าจะไม่มีปัญหานะครับ สอบถามดูว่า พนักงานไม่ครบนะฮะแล้วก็ทางปิดแล้วนะครับห้ามออกว่างั้นนะ สอบถามเขา แล้วก็เลยกลับนะออกประมาณตีสี่อีกทีหนึ่ง หรือเปล่าไม่รู้ ไม่คุ้นแต่รถออกไปแล้วครับ แล้วก็ รอกลับเข้าโรงรถจักรเลย ฟังวิทยุ เห็นว่าจะกลับเข้าโรงรถจักรนะฮะ ไม่น่าจะได้เดินทางแล้ว กลับเข้าโรงรถเลยใช่ไหม
ใช่
ไม่มี
ผมออกพรุ่งนี้ตีสี่
ออกพรุ่งนี้ตีสี่โอเค สอบถามเจ้าที่นะเขาฟังวออยู่ ตอนนี้รถก็กำลังจะกลับเข้าสู่โรงรถจักรดีเซลบางซื่อ กำลังวิ่งกลับมา ผู้คนเดินข้ามก็ ระวังกันหน่อย เอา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 
ระวังรถนะครับ
โอ้โห
ว่าปกติพอเรารอจะมารอรถไง รอรอก่อนแต่วันนี้ไม่เห็นเลย รถ รถมาจอดแล้วอ่ะ เลยมา ปิดทางสองสามวัน
ฮะ
ปิดทางสองสามวัน
ปิดทาง
คือนี่
รับแจ้งว่ามีการปิดทางนะเส้นทางที่จะไป ไอ ซี ดี ลาดกระบัง ปิดสองสามวันแล้วมั้งรอบ หัวค่ำเลยไปไม่ได้นะปิดทาง ก็เป็นตีสี่อีกทีหนึ่ง งั้นก็จบการรายงานเพียงเท่านี้ครับขบวนเจ็ดสองหกอดเดินทางแล้ว วันนี้ก็สวัสดีครับ ขบวนนี้ไม่ออก ตอนนี้มีขบวนพิเศษหนึ่งศูนย์หนึ่งสองมานะครับ กำลังจะผ่านสะพานดำมาโอ้กลางคืนนี่ ต้องขออภัยนะครับ แสงสีหรือว่าความคมชัดของภาพนั้นก็จะ ลดน้อยถอยลงครับลดทอนลงไปแต่ก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่ง ชานชาลาสองครับ เดี๋ยวมีรถผ่าน ไม่รู้ว่าขบวนอะไร ขบวนหนึ่งศูนย์หนึ่งสอง ยาวๆเลยเลี้ยวตามประแจเข้าโรงรถเลยได้ยินเสียง วิทยุเขาคุยกัน มาอย่างช้าๆนะครับ อืม เอ้ย ลากรถ คิว เอส วาย กลับหรือเปล่า ห้าสองสี่หก จี เอ สี่ห้า สี่สาม โอ้ใช่แล้วครับ คิว เอส วาย ห้าสองสี่หก กลับจากไปสับเปลี่ยนแคร่ล้อ ที่ ศูนย์ซ่อมศรีราชาครับ แล้วก็จะลากกลับเข้าโรงรถจักรเลย เดี๋ยวเราไปดักที่หน้าโรงรถจักรอีกทีหนึ่ง มาแล้วเรามารอกันอยู่ที่ด้านหน้าของโรงรถจักรดีเซลบางซื่อ จี อี เอ สี่ห้าสี่สาม ค่อยๆ ลากจูง คิว เอส วาย ห้าสองสี่หก คันนี้เข้าไปตกรางที่ ช่วงแก่งหลวงบ้านปินนะครับ น้ำนั้น พัดเอา ดินเอาหินใต้ราง ออกไปทำให้รางทรุด แล้วก็รถเขาก็ตกรางอะ หงายตะแคงข้างไป อันนี้ก็ลากกลับมาเสร็จแล้ววันก่อนก็เอาไปซ่อมที่ศูนย์ซ่อมศรีราชา ไปพร้อมแคร่ล้อ นี่โอ้โหแคร่ล้อใหม่เลยครับ เยี่ยมมา ตอนนี้ก็ลากกลับเข้าสู่โรงรถจักรดีเซลบางซื่อเรียบร้อย กลับมาซะเย็นนะตามกำหนดการที่เห็นมาก็คือ เขากลับวันนี้นะครับ ประมาณ สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงนี่แหละ จะถึงบางซื่อ แต่ นั่นคือกำหนดการนะฮะแต่เวลาจริงก็คือเวลานี้แหละ สองทุ่ม ห้าสิบ กลับเข้าสู่โรงรถจักรดีเซลบางซื่อเรียบร้อยนะครับ และ เราก็จบการรายงานที่นี่ จริงๆแล้วนะฮะ นี่คือบางซื่อยาม มืด มืดมืด กลางวันอาจจะเห็นเยอะหน่อยเนี่ยแต่กลางคืนมืดแต่ที่นี่แสงสว่างเยอะอยู่นะ เอาล่ะเราจบการรายงานเพียงเท่านี้แหละขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ